นี่พ่อมา กู้ข่ายนะครับ กู้มอง ได้ปลาอยู่ หลายตัว อืม อ้าว ครับผมก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองเนาะของการใช้ชีวิตอยู่นา พร้อมกับภารกิจ ขุดหลุมเสาวรส <laughs> ซึ่งยัง ซึ่งยังไปไม่ถึงไหนนะครับ เพราะว่าเมื่อวานก็ฝนตก เมื่อวานก็ฝนตกหนักอยู่เหมือนกัน ส่วนวันนี้ก็เดี๋ยวก็ขอดู สถานการณ์ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยัง ครึ้มอยู่ แล้วก็มีฝนปล่อยๆเล็กน้อย แต่ว่าดูแล้วอากาศไม่ไม่แน่อาจจะช่วงสายๆเนี่ยอาจจะโปร่งก็ได้ แต่โดยรวมแล้วก็คือเมื่อวานนี้ก็ ก็ได้แบบ ทำแนวแล้วแหละแล้วก็ ขุดหลุมไปบางส่วนเนาะแต่ก็ฝนก็ตกมาใส่หลุมแล้วก็คือเหมือนกับก็ต้องทำใหม่แหละ วันนี้ก็เลยตั้งใจว่าเออเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนถ้าเกิดยังไงก็ แปลงเสาวรสก็คงจะต้องพักไว้ก่อน เนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็ มาติดตามกันครับว่า วันนี้จะได้ทำอะไรบ้างหรือจะฟาวอีก ครับผม ทำกับข้าวก่อนดีกว่า เนาะ ครับบนเตา ย่างปลาอยู่ ย่างปลาให้ไอไอเจ้าพวกนี้แหละนี่ ก่อนพอดีได้อันนี้คือ ซักเกอร์ เนาะ ย่าง เดี๋ยวจะทำกับข้าวพอดี ได้ปลามา ประมาณนี้สามสามตัวแต่เดี๋ยวต้ม ต้มยำเนาะต้มน้ำร้อนๆพอดีพ่อให้มา พ่อไปดักข่ายเนาะ ทำกับข้าวก่อนดีกว่า เก็บพริกก่อน นี่ครับอยู่ใกล้ๆครับที่นอน ที่นอนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ก็ มาเก็บพริกตรงนี้ โอ้สะดวกสะดวกเหลือเกิน เก็บพริกก่อน ใส่ต้มปลานะครับ อืมแค่นี้พอได้แล้ว ครับ ตำพริกก่อนแล้วกัน พริกหอมกระเทียมเกลือมะนาวไปไม่ใช่ หอมกระเทียม พริกเนาะนี่ประมาณนี้ ตามไว้ก่อน เดี๋ยวจะทำปลา พองนะครับ บ้านผมเรียกปลาลำพอง ปลาลำพอง อร่อยครับเนี่ยเป็นเหมือนเหมือนปลาเนื้ออ่อนแหละ คล้ายๆกัน น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวใส่ เครื่องเลย เฮ้ย นี่ ใส่ไป อะไรวะเนี่ย เนื้อปลาลงไป ตัวใหญ่ก่อนแล้วกันปรากฏไปก่อน ทองทอง แล้วก็ไส้ตันโอเค อย่างนี้ก็ได้แล้ว อืม รสชาติโอเค เพิ่มความหอมนะครับโดยใบกะเพรานี่เนาะเก็บเอาตรงนี้แหละ ใกล้ๆข้างๆนี่แหละ ไม่ต้องยุ่งยาก ใส่ใบกะเพราไป Very good เก็บมะนาว หลังกระท่อม ของเรามีพร้อมทุกสิ่ง ลูกข้างบน ดูครับความ ความโดกของเขา เก็บลูกข้างบนดีกว่าสักสองลูก นี่นะครับต้มปลา ร้อนๆนะครับเดี๋ยวมากินกัน บีบมะนาวสักนิดนึงเพื่อเพิ่มความเปรี้ยว โอเค มาครับกินข้าวครับต้มปลาร้อน กินมนุษย์ไม่ได้ครับแมวกวน เยี่ยมครับเยี่ยม นี่คือสภาพน้ำนะครับเมื่อวานยังไม่ ระดับนี้เลยนะครับดูหลุมผมขุดเมื่อวานเนี่ยจะเห็นหลุมไหม ที่มือผมชี้นั่นนะครับหลุมนะเมื่อวานไม่มีนะอันนี้ท่วมหมดแล้ว น้ำขึ้นเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเมื่อคืนฝนตก เดี๋ยวผมจะลงไปล้างอุปกรณ์ ก็ถือว่า <coughs> สะดวกดี ไม่ต้องเดินไกล ล้างมาตรงนี้ เออ ล้างโคกล้างอะไร สะดวกดี เดี๋ยวจะพาเดินออกไปดูนาข้าวหน่อยนะครับ ครับ ดูจากสถานการณ์แล้วนะครับ วันนี้ก็ฝนก็ยังไม่ตกเนาะแต่ว่า ระดับน้ำ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะอยู่อีกสักคืนเนาะเพราะว่าดูแล้วฝนอาจจะน้อยลง แต่ลืมคิดไปว่าน้ำขึ้นปุ๊บ อาจินไตต้องกลับไปทำงานนะครับ เพราะว่า น้ำ เส้นทางที่อาจินไตต้องเดินกลับไปทำงานเดินทางกลับไปทำงานเนี่ยมันจะท่วมนะครับ กลัวกลัวว่าน้ำจะขึ้นมากกว่านี้ พอดูแล้วเนี่ย ระดับน้ำพอๆกับครั้งที่แล้วที่เขาท่วมถนนที่จะออกไปในเมืองนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่ากลับดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวถ้ายังไงอาจินไตขอตัว กลับ ที่พัก ที่ทำงานก่อน นะครับ สวัสดีครับ